สวัสดีครับผมวันนี้นะครับเรามีภารกิจนะครับ ไปส่งความสุขให้กับลูกค้าหรือฟันถึงที่บ้านเลยนะครับ แล้วมาดูกันนะครับว่าวันนี้นะครับใครจะเป็นผู้โชคดีจาก Leluxefrance ที่เราจะไปส่งความสุขให้ถึงที่นะครับ ไปงั้นเดี๋ยวเราขึ้นรถกัน
In five hundred meters, keep right at the fork.
ถึงแล้วนะครับผมตอนนี้นะครับเรามาหาลูกค้านะครับ ที่ร้านนี่เลยคุณเพทายไฮเปอร์นะครับ ถ้าใครอยู่แถวพระรามสามครับ มาติดกระจกรถยนต์ได้นะครับ
ฟิล์มฟิล์ม
เออติดฟิล์มครับ คุณเพทายครับ
ครับ โอเคครับ
เอา ของขวัญมาสวัสดีปีใหม่นะครับ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ค่ะชื่อว่าคุณก๊อฟนะครับ คุณสรัญญาคงอยู่ ซึ่งเขาอยู่แถวตรงอ่อนนุชนะครับ นะครับผมสวัสดีปีใหม่นะครับ จาก Leluxefrance นะครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
นนทบุรีซอยสองครับ บ้านลูกค้าของเราเนี่ยอยู่ทุกแห่งหนเลยนะครับ
ใช่ค่ะทั่ว
ตอนนี้ครับเราก็มาอยู่ตรงตลาด เตาปูน ซึ่งบ้านลูกค้านะครับ ก็ไม่มีที่จอดรถ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไป บุกถึงบ้านลูกค้าเลยนะครับ
ค่ะไปเริ่มไป เป็นสมาชิกของเราค่ะ
มาสวัสดีปีใหม่คุณสุกัญญานะครับอันนี้ของขวัญจาก
ค่ะ
Leluxefrance นะครับ
ค่ะ ค่ะ มากค่ะ เจริญดีวิทยาค่ะ
เจริญดีวิทยานะครับผม
จังหวัดปทุมธานี
จังหวัดปทุมธานีนะครับ
จ้า
แล้วอันนี้นะครับผมก็เป็น คุณครูถานะครับ
เออบ๊ายบายมาทางนี้หน่อยค่ะ อ่า มาทางนี้
เราไปร่มๆกันไหม
ไปร่มๆเดินเชิญด้านในดีกว่าค่ะ
โดนผอเรียกตัวครับ และตอนนี้นะครับอีกหนึ่งลูกค้าสำคัญของเรามากๆเลยนะครับ นั่นก็คือคุณทรายครับ ซึ่งคุณทรายเนี่ยถือได้ว่าประวัติยาวนานมากๆครับ เรียกได้ว่า
ค่ะ
มาควบคู่กับเรือลูกฟ้าเลยครับ
ใช
เรือลู่กฟ้าเข้าสู่ปีที่เจ็ดคุณทรายก็อยู่ปีที่เจ็ดเหมือนกันนะครับผม ขอต้อนรับเข้าร้านครับ
เซอร์ไพรส์มากค่ะ
มาสวัสดีปีใหม่นะครับ คุณทรายจากเรือลูกฟ้านะครับก็
ค่ะ
ในนี้มีทั้งความรักความอบอุ่นที่มอบให้เสมอ
รัก
มีมิตรภาพดีๆ ที่มอบให้นะครับ แล้วก็มีผลิตภัณฑ์
ผ้าห่มแล้วเนี่ยอบอุ่น
ไม่ใช่ มีผลิตภัณฑ์ดีๆมอบให้ด้วย แล้วก็มีของอร่อยๆมามอบให้ด้วยนะครับ
เฮ้ย
สวัสดีปีใหม่นะครับมีความสุขมากๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์นี้เอ่อเขาใช้ดีนะครับเอ่อใช้มานานแล้วใช้มาหลายปีแล้วเอ่อทุกผลิตภัณฑ์ที่ที่ใช้บริการอยู่เอ่อสุดยอดมากครับ ขอบคุณครับ
ช่วง ช่วงแรกอะค่ะ หน้านี่จะแย่มาก ก็คือตอนเป็นไทรอยด์เป็นพิษแล้วมันน็อก หน้านี่จะกระฝ้าเยอะมากและริ้วรอย คือไม่ ไม่ดีขึ้น ก็เลยมาลองใช้มาสก์
ครับ
กับสบู่รู้สึกดีขึ้น
ครับ
ฝ้ากระเนี่ยค่ะ มันก็ไม่ค่อยมีหน้าตา นี่หน้าสดไม่ได้นั่น
ใส ใสมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ก็มาใช้ได้ประมาณ สอง เดือน เข้าเดือนที่ สามแล้วก็ดีขึ้นค่ะ
อ๋อครับผม
ค่ะ ก็ใช้ Leluxfrance ใช้ดีมากเลยค่ะ ก็ทำให้ผิวพรรณเอ่อดีขึ้น แล้วก็ชุ่มชื้นขึ้น แล้วก็ยังแนะนำให้คุณแม่แล้วก็ลูกชายลูกสาวได้ใช้ด้วยนะคะ เขาชอบมากเลยค่ะ
Leluxfrance นะคะคุณขาเป็นสมาชิกมาประมาณสักสามปีแล้วค่ะ ก็ใช้ดีนะคะ อยากบอกต่อให้ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ ลองเปิดใจกับเลอลุกนะคะ แล้วคุณจะรู้ว่าความสวยอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมของเราค่ะ
ใช้มาหกปีแล้ว แล้วก็ใช้ควบคู่กับตัวนี้
อืม
ตัวนี้จะใช้แบบมาตลอดเลย
เนาะ
ไม่เคย <laughs> ไม่เคยว่างเลย คือขาดไม่ได้อะค่ะ
ค่ะ
ตัวเนี้ยมันดีมากๆเลย
ค่ะ
ทำให้หน้ากระชับ เป็นตัวแทนนะมาหกปีแล้ว
ค่ะ
ตอนนี้ก็ยังเปิดรับตัวแทนจำหน่ายอยู่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
รายย่อยหรือว่าจะเป็นสต็อกไม่สต็อกก็แล้วแต่ได้หมดเลย ตอนนี้ก็เปิดรับ ก็ add ไลน์ S A I Y เก้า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  หรือโทร ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง สาม สอง ห้า สี่ หก หก ค่ะ คุณทรายนะคะ อย่าลืมติดต่อมานะคะ
อา ขอบคุณค่ะ